สรุปการพัฒนาผู้เรียนนะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็คือกิจกรรมที่มุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้าน เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม เสริมสร้างให้เป็นผู้ที่มีศีลธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคม สามารถจัดการตนเองได้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 แบ่งเป็น 3 ลักษณะนะครับ 1. กิจกรรมแนะแนว 2. กิจกรรมนักเรียน และ 3 นะครับ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นะครับ กิจกรรมแรกนะครับคือกิจกรรมแนะแนวต้องการพัฒนาให้ผู้เรียนได้รู้จักตนเอง ได้รู้จักการตัดสินใจ รู้จักแก้ปัญหา รู้จักปรับตัว และวางแผนชีวิตได้นะครับ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมนักเรียน ต้องการพัฒนานักเรียนให้รู้จักระเบียบวินัย เป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีความรับผิดชอบ ทำงานร่วมกัน มีเหตุผล การช่วยเหลือแบ่งปันกัน เอื้ออาทรและสมานฉันท์ จัดให้สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียนนะครับ ประกอบด้วย กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ และนักศึกษาวิชาทหาร และกิจกรรมชุมนุมชมรมนะครับ และกิจกรรมที่3นะครับกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ต้องการพัฒนาให้นักเรียนเป็นผู้บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมชุมชนและท้องถิ่นในลักษณะเป็นอาสาสมัครมีจิตสาธารณะนะครับ สำหรับหลักการในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับมีหลักการสำคัญอยู่ด้วยกัน4ข้อ 1. มีเป้าหมายของการจัดกิจกรรมที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมและครอบคลุมผู้เรียนทุกคน 2. เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างรอบด้านเต็มตามศักยภาพตามความสนใจความถนัดความต้องการเหมาะสมกับวัยและวุฒิภาวะ 3. เป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังและส่งเสริมจิตสำนึกในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมในลักษณะต่างๆที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับและข้อ4นะครับเป็นกิจกรรมที่ยึดหลักการมีส่วนร่วมโดยเปิดโอกาสให้ครูพ่อแม่ผู้ปกครองผู้นำชุมชนปราชญ์ชาวบ้านองค์กรและหน่วยงานอื่นๆมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนะครับ เป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนนะครับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั้นมีเป้าหมายในการมุ่งส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้ทักษะและประสบการณ์จากการเรียนรู้ไปพัฒนาตนเองให้เกิดสมรรถนะสำคัญอยู่ด้วยกัน5ประการได้แก่ความสามารถในการสื่อสารความสามารถในการคิดความสามารถในการแก้ปัญหาความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตและความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะครับอันจะนำไปสู่คุณลักษณะอันพึงประสงค์8ประการนะครับได้แก่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นในการทำงานรักความเป็นไทยและมีจิตสาธารณะนะครับ แนวในการจัดกิจกรรม สถานศึกษาจัดให้ผู้เรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีแนวในการจัดกิจกรรมดังนี้นะครับ 1. ให้ผู้เรียนปฏิบัติกิจกรรมตามความสนใจ 2. ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมผ่านประสบการณ์ที่หลากหลาย ฝึกการทำงานที่สอดคล้องกับชีวิตจริง ตลอดจนสะท้อนความรู้ ทักษะและประสบการณ์ของผู้เรียนนะครับ 3. จัดกิจกรรมอย่างสมดุลทั้ง 3 ลักษณะก็คือกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นะฮะ โดยจัดกิจกรรมรายบุคคล เป็นกิจกรรมกลุ่มทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะครับ 4. จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเป็นผู้ดำเนินการ โดยการศึกษาและใช้ข้อมูล ประกอบการวางแผนอย่างเป็นระบบ เน้นการคิดวิเคราะห์ และใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการดำเนินกิจกรรมนะครับ 5. ใช้กระบวนการมีส่วนร่วม และการเรียนรู้แบบร่วมมือมากกว่าเน้นการแข่งขันนะครับ บนพื้นฐานการปฏิบัติตามวิถีประชาธิปไตย และข้อ 6 นะครับ จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่กิจกรรมต่างๆนะครับ ขอบข่ายการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ มี 4 ข้อ 1. เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. เป็นกิจกรรมที่ตอบสนองความสนใจ ความถนัด และความต้องการของผู้เรียนตามความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยเน้นให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของวิชาความรู้ อาชีพ และการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ตลอดจนเห็นแนวทางในการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพนะครับ 3. เป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังและส่งเสริมจิตสำนึกในการทำประโยชน์ต่อสังคม และข้อ 4 นะครับ เป็นกิจกรรมที่ฝึกการทำงาน และการให้บริการในด้านต่างๆ ทั้งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมนะครับ